สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรณ์จะพาเพื่อนๆมารดน้ำบอนสีในสวนหน้าบ้านนะคะทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าบ้านอยู่ในสวนเลยนะคะค่ะ รดน้ำตอนเย็นๆประมาณห้าโมงเย็นนะทุกคนค่ะพี่ภรณ์ก็จะใช้สายยางธรรมดา รดเบาๆนะคะบีบปลายสายยาง ให้ให้น้ำเป็นฝอยๆค่ะ ไม่ไม่ต้องให้แรงมากถ้าแรงมากก็จะไปถูกใบบอนนะคะแล้วก้านใบเขาจะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรก้านใบก็จะแบบถ่างออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้ สายยางบีบเบาๆนะคะค่ะ ไม่ให้แรงจนเกินไปเหมือนทำเป็นไอน้ำพี่ภรณ์ยังไม่ได้ติดสปริงเกอร์เลยนะคะ ทำรดเอง เราก็จะได้ ชมความสวยความงามเขาไปด้วยนะคะเราก็จะได้ดูว่าใบไหนหักบ้าง ใบไหน เสียหายบ้าง มีแมลงลงไหม มีหนอนมาเจาะไหมเราก็จะได้เช็คดูได้นะคะทุกคน ถ้าเรารดน้ำเองดูแลเองแบบนี้เราก็จะได้ตรวจดู ตรวจดูว่า จะมีแมลงรบกวนไหม กอนี้ต้นนี้ เสียหายอะไรไหมประมาณนี้นะคะเราก็จะค่อยๆดูแลไปนะคะ พี่ภรณ์ก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะคะทุกคนค่ะก็จะรดน้ำเช้าเย็น ไม่ได้ใส่ปุ๋ยบ่อยนะทุกคน ถ้าอยู่ไปสักเดือนสองเดือนถ้าดินมันยุบลงกระถางพี่ภรณ์ก็จะเพิ่มดินแค่นั้นนะคะ ก็จะเพิ่มดิน ถ้าต้นไหนออกดอกเราก็จับตามองไว้นะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนมุมแล้วทุกคนเมื่อกี้พี่ภรณ์เปลี่ยนมุมมาดูมุมนี้ใกล้ๆนะคะพี่ภรณ์ตั้งกล้องไว้ไม่ไม่มีใครจับกล้องให้นะคะเนี่ย ตั้งกล้องไว้ก็มาฉีดน้ำแล้วก็มาใส่เสียงทีหลังนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำก็ทำได้นะทุกคนตั้งกล้องไว้เราก็ทำงานไป พ่นน้ำไปหรือทำงานอย่างอื่นไป ค่ะ แล้วเรามาลงเสียงทีหลังก็ได้คือตอนนี้พี่ภรณ์มาลงเสียงทีหลังนะคะ ตั้งกล้องไว้ แล้วก็มารดน้ำบอน นะคะ เราทำงานคนเดียวนะทุกคน ทำงานคนเดียว ลูกสะใภ้ก็ไม่ว่างมาจับกล้องให้นะคะ พี่ภรก็จะรดเบาๆค่ะ ทำไปทุกมุม เฉพาะบอนสีที่อยู่นอกตู้นะคะ พี่ภรจะชอบบอนสีที่อยู่นอกตู้เป็นพิเศษ ที่อยู่ในตู้เราต้องไปดูแลเขาต้องไปเปิดเวลาเราอยากดูเราต้องไปเปิดตู้ตรวจเช็คเปิดตู้แต่ละทีทุกคนหัว เปียกหมดหน้าเปียกหมดร้อนนะคะถ้าร่างกายเราปรับตัวไม่ทันเนี่ย จะเป็นไข้ได้เลยนะทุกคนที่บอนที่อยู่ในตู้นะเวลาเราก้มหัวไปเปิด ไปเปิดตู้ดูบอนเราว่าน้ำขาดไหม อาการเขาเป็นยังไงยังสวยสดชื่นดีไหมเนี่ยกว่าจะเปิดได้นะหัวเปียกหมดเลยทุกคนผมนี่เปียกหน้าร้อนทั้งตัวเป็นเหมือนจะเป็นไข้เลยนะทุกคนค่ะร่างกายเราปรับตัวไม่ทัน พี่ภรเนี่ย เห็นข้างบนพี่ภรไหมทุกคนเห็นแผ่นหลังคาไหมพี่ภรจะใช้พลาสติกนะ จะใช้พลาสติกรองรองต่อจากแผ่นสแลนอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาฝนตกแรงๆอย่างนี้จะไม่ได้เม็ดฝนก็จะไม่ได้มาตกกระทบใบบอนเรา นะคะ พี่ภรก็จะ ใช้แผ่นรอง ก็ถือโอกาส อาศัยลูกชายเพราะว่าลูกชายเลี้ยงบอนหูช้างด่างเหลืองหูช้างด่างขาวโอกินาวานี้ถ้าเขาถูกน้ำมากๆมันเขาใบเขาก็จะช้ำน้ำนะทุกคนเขาก็เลยมุง หูช้างด่างขาวหูช้างด่างเหลืองโอกินาวาหรือมอนสเตอร่าไทคอนอะไรพวกนี้นะคะ และพี่ภรก็อาศัยเขา มุงมาให้แม่ด้วย ค่ะเขาก็มุงให้ ก็เลยได้อาศัย ใหม่ๆเขาจะร้อนนะทุกคนเพราะว่าเขาไม่เคยอยู่ใต้พลาสติกเนาะไม่เคยอยู่ใต้พลาสติกเคยอยู่ใต้แต่สแลน อาทิตย์แรกที่พี่ภรเอามาใส่ใบบอนพี่ภรยุบไปหลายใบนะคะคือเขาปรับตัวยังไม่ทันปรับตัวยังไม่ได้เขาจะเกิดอาการร้อนขนาดใบที่เป็นเขียวๆนี่ใบเขา เนี่ยยังอ่อนลงเลยนะคะทุกคนแต่เข้ามาในอาทิตย์ที่ที่สามแล้วนะคะเริ่มปรับตัวได้แล้วค่ะเมื่อก่อนในบอนพี่ภรจะใบหนากว่านี้นะค่ะจะใบหนากว่านี้ พอฝนตกชุกลูกทรายก็เลยมามุงแผ่นพลาสติก ค่ะมุงแผ่นพลาสติกแล้วทีนี้มันความร้อนมันก็จะร้อนกว่าเดิมเพราะว่าเขาเคยอยู่แต่ใต้สแลนนะคะ เขาเพิ่งปรับตัวได้ เมื่อก่อนจะใบหนากว่านี้ทุกคนใบใบบอนพี่ภรจะสวยมากกว่านี้ค่ะ ก็ยุบไปหลายใบก็บางๆแต่ก็ยังสวยอยู่นะคะเขาเริ่มจะปรับตัวได้แล้วค่ะเริ่มจะปรับตัวได้แล้ว พี่ภรณ์ฉีดขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็จะเป็นละอองละอองลงมา เราก็จะได้ดู เรามาดูแลบอนเราตอนยามเย็นสัก ยี่สิบสามสิบนาที นี่ก็เป็นความสุขทางใจเข้ามาแล้วลูกชาย มาเจอกล้องตกใจถอยคืน <laughs> นะคะ เอาไปละถึงเวลาที่เขาจะมาทำงานแล้วนะทุกคน ถึงเวลาที่เขาจะมาทำงานมา คุยเขี่ยหาไข่หรือบางทีก็แยกหน่อหูช้างด่างเหลืองหูช้างด่างขาวของเขานะคะ ค่ะ เป็นเวลาว่างๆเย็นๆกิจกรรมบ้านพี่ภรณ์ก็จะแบบนี้แหละ ทั้งลูกชายลูกสะใภ้นะคะ ก็ดูไปเพลินๆนะคะทุกคน บอนพี่ภรณ์จะสีสันสวยมาก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็ดูแลใส่ใจแค่นั้นเองนะคะ ก็อาศัยว่าใช้ดิน ดินตอนแรกนั่นแหละปลูก เวลาเขาลดลงมันยุบลง เราก็มาเพิ่มอีกทีแค่นั้นเองค่ะ นู่นลูกชายพี่ภรณ์ทำงานอยู่ข้างใน บอนหัวช้างเขาแวบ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 อยู่ข้างในหน่อยค่ะ ชีวิตก็อยู่แบบนี้แหละทุกคน ถ้าไม่ไปไหนก็อยู่กับบ้านเราอยู่กับสวนเรา มีความสุขดีนะคะ ค่ะ ถ้าใครเพื่อนๆอยากได้ก็ทำเอานะทุกคน เราไม่ต้องเลี้ยงเยอะก็ได้เลี้ยงน้อยๆค่ะ พอดีแรง เนี่ยออกดอกอีกแล้วทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ผสมเกสรกันหลายฝักนะคะ สวยมาก นะทุกคน สวยมากสวยมาก สวยมากสวยจริงๆ เนี่ยตอนเย็นก็เตรียมจะผสมเกสรต้นนี้แล้วทุกคน สวยงามมากบอนสียามเย็นค่ะ รดน้ำเสร็จแล้วก็เดินชมสวนสักหน่อย นะคะ อาทิตย์นี้บอนหูช้างด่างขาวหูช้างด่างเหลืองลูกชายออกไปเยอะมากทุกคน จนไม่มีที่ จะแบ่งปันแล้ว โตไม่ทัน สร้างไข่ไม่ทันแล้วหูช้างด่างขาวพี่ภรณ์ ของลูกชายนะคะ ไม่ใช่ของพี่ภร <coughs> นนเย็นๆเขาก็จะมาทำงานอดิเรกเขา นะคะ หูช้างด่างขาวฟักไข่ไม่ทันแล้วนะทุกคนเกิดไม่ทันแล้ว ค่ะ ด่างเหลืองก็แทบใกล้จะหมดแล้วค่ะ ก็ต้องรอรุ่นใหม่นะทุกคน ค่ะรอรุ่นใหม่ รุ่นนี้ไปหมดแล้ว อันนี้รุ่นด่างนะคะ ไข่เขาเกิดมาไม่ใช่ว่าจะด่างทั้งหมดนะทุกคนค่ะก็จะมีเขียวค่ะนี่เอารอ รอรุ่นด่าง หูช้างด่างขาวด่างเหลืองนี่เขาจะไม่รดน้ำบ่อยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวใบช้ำน้ำเนาะ น้องสวยมาก ตัวนี้แม่พันธุ์ ลูกลูกต้นนี้ก็คงจะเป็นแม่พันธุ์แหละทุกคนค่ะลูกชายคงไม่แกะหลอดขึ้นมาใหม่ก็นู่นลาย นะคะนู่น ด่าง คงจะไม่แบ่งละเนี่ยด่างสวยมากเหมือนแม่สวยเหมือนแม่เลยทุกคนเนี่ย สวยเหมือนแม่เลย นะคะ แม่สวยลูกก็สวย นี่อีกต้นหนึ่ง ก็คงจะเป็นแม่เหมือนกันนะคะ นู่นกำลังออก ทุกคน บอนถ้าแม่สวยลูกก็สวยนะคะ ช่วงนี้หูช้างด่างขาวหูช้างด่างเหลืองแบ่งปัน ไม่พอเลย ต้นนี้ลูกชายเพิ่งแยก สวยมากทุกคนเนี่ย เพิ่งแยกถ้าแยกเสร็จแล้วต้องพักไว้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะคะถึงจะกล้าส่งเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปแล้วตาย ค่ะ สวยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆยามเย็นรดน้ำเสร็จแล้วก็เดินชมนิดหน่อย สำหรับวันนี้ ค่ะพักผ่อนเย็นๆสบายๆกับพี่ภรสวนบอนสวยๆนะคะค่ะ มีที่หนึ่งงานก็พอแล้วทุกคน ค่ะ พระนครน้องสวยมาก หนุมานขัดสมาธิพี่ภรเพาะ สวยจริงๆนะคะ สวย บอกคำเดียวว่าสวยเขาสวยก็คือสวยเนาะทุกคนไม่รู้จะพูดยังไง ดูทุกวันดูทุกครั้ง อู้พระนครตัวนี้สวยมากแดง แดงสวยค่ะ สวยจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่มาชมบอนสีสวยๆยามเย็นกับพี่ภร สำหรับคลิปนี้เนาะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ภรด้วยนะคะ ดูบอนสีสวยๆที่บ้านพี่ภรสีใสสดสีสันสดใสมากนะคะ เป็นบอนบ้านๆ เป็นบอนโบราณที่เลี้ยงนอกตู้นะคะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์ เราเลี้ยงไม่มากเลี้ยงไม่เยอะก็ได้นะทุกคนตามกำลังของเรา แค่นี้ก็สุขใจแล้วนะคะ แค่นี้ก็สุขใจแล้ว รดน้ำเย็นชุ่มฉ่ำ โอเคนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ